เบิ่งบรรยากาศหม้องแก่เฟียงพี่น้อง หม้องแก่เฟียง ป่ากล้วย ถนนทางเข้านา เฮ็ดดีดีพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู กล้วยก็สวยงาม ต้นยางนาพร้อมเด้จ้ะ มียางนา ยางนาก็กำลังใหญ่ สวยงามมาก พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็อยากถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็งามหลาย กล้วยต้นเดียว ปลูกเฮ็ดถนนเข้านา ถนนรถแล่นได้พี่น้องเอ้ย มีทั้งนาข้าว มีทั้งสวนกล้วย มีทั้งต้นยางนา โอ้ยจะแม่นหมอให้ก็ยังอะ เฟียงก็งาม เพิ่นก็ใจดี ให้เฟียงเนาะค่ะเนาะ ยายตีก็มาแก่เอาคือเก่าหั่นล่ะจ้า มาแก่เอา เพิ่นผู้ใดให้ยายตีก็มาแก่เอา อืม เบิ่งดูค่ะเด้อ เบิ่งต้นยางนาเพิ่นกำลังสวยงามเลยค่ะ กำลังสวยงาม กล้วยก็สวย เบิ่งดูพี่น้อง สวยไปเบิด ตอนซ่อน ยายตีเห็นก็อดบ่ได้ละค่ะ อดบ่ได้ที่จะถ่าย เออ ถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะจ้า บรรยากาศดีหลาย ไปเมื่อกินข้าว ห่อมานำอยู่บ่ เด้ งามพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ นาก็งาม ข้าวก็งาม กล้วยก็งามอีก โอ้ย จะแม่นคัก หันหน้ากลับขึ้นไปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อทางเข้านาเพิ่น สวยงาม งามหลาย ตอนซ่อนยายตีอ่อนซ่อน